สวัสดีครับแฟนแฟนชุดขยันนะครับ อยู่กับช่อง ตุ้ม channel หวยฟรีนะฮะ นานๆจะนึกช่องตัวเองออกสักทีนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้พูดนะฮะ ไม่ค่อยได้พูดนะลงอย่างเดียวนะครับใครที่ติดตามก็พอจะรู้ดีส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมกด ติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ จะได้มีคนดูเยอะจะได้มีกำลังใจนะครับในการ ทำตัวเลขดีๆสวยๆมาท่านผู้ชม ได้ชมได้ ดูกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูผลเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ทำคลิปตอนกลางคืนนะคืนวันที่7นะครับ ก็จะโหลดตั้งแต่คืนนี้เลยเดี๋ยวมันจะช้าไปวันนี้ โหลดตั้งนานไม่ยอมไปนะครับ เน็ตมันช้านะ เอาดูผลงานเลยนะ79926นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวแรกนี่ชอบมาอยู่นะ62ก็9ไม่มีนะฮะ9เลขเดียวนะฮะ85352นะครับ5352อยู่ติดกันตรงนี้นะครับ25แล้วก็35นะครับ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ ส่วน V 75684นะครับ56ก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะฮะโซนนี้เลยนะฮะ65นี่62แต่ตรงนี้มันเลขมันเยอะนะฮะ มาดูชุดคัดตรงนี้นะ65นะครับ ก็84ไม่มีนะฮะส่วน รัฐบาลลาวนะ08520นะฮะ ก็ได้ที่20นะครับ20 85ไม่มีนะ3ตัวเรา ไม่มีสักตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เข้าที่1 2 3 4 5จะได้นะจาก8นะครับเข้าไป5นะครับ จาก8เข้าไป5นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กัน วันนี้คือวันที่8นะครับ จับมาแล้วครับได้3ชุดเหมือนเดิมนะกลุ่มที่1นะครับ25 29แล้วก็59นะครับ กลุ่มที่2นะครับ81 87 86 80 17 16 10นะครับ76 70แล้วก็60นะ กลุ่มที่3นะครับ28 21 27 26 20นะครับ 58 51 57 56 50นะครับ 98 91 97 96แล้วก็90ทั้งหมด28ตัวนะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ มาดูเด่นดีกว่าครับ เด่นมันนี่คือเลข5นะครับ เลข5นะ ถ้าใส่ตัวนี้มี59 58 56มีครบเลยนะครับ นะเลข5นะครับมี59นะครับ25นะครับ51นะ โอ้ย51นะ57 56นะครับ50นะครับ นี่นะประมาณนี้ส่วน V shape นะครับ V shape มันจะมาแนวไหนนะครับ ถ้ามีเลข5ก็มี259 258นะครับ251 597 597 159 951นะครับเราใช้แค่ตรงนี้นะฮะ เราใช้แค่ตรงนี้นะ917นะครับโอเคประมาณนี้แหละ ที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับจะมาแนวไหนเราไม่ทราบได้นะแต่เน้นเด่นที่เลข5ครับให้ติดเลข5ไว้นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ258อะไรพวกนี้นะ ชอบนะครับเนี่ย258 259เนี่ยฮะ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ